สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็มาคุยกันเรื่อง Line Notify นะครับ วันนี้วันที่ 24 เมษายน 2560 นะครับ ก่อนหน้านี้ 6 วันก็ ผมยังไม่มีความรู้เรื่อง Line Notify เท่าไหร่นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ จากการศึกษาข้อมูลในเว็บไซต์นะครับที่มีให้ทั้งภาษาไทยแล้วก็ของภาษาต่างประเทศนะครับ Line Notify นะครับก็เป็นบริการของ Line นะครับที่เอาไว้ส่งข้อความรูปภาพสติ๊กเกอร์นะครับ ไปยังบุคคลนะครับ บุคคลต่อบุคคลหรือไปยังกลุ่มที่ต้องการนะครับ คราวนี้ก่อนอื่นเลยจะเริ่มยังไง ก่อนอื่นเลยเราต้องมี Line Account ก่อนนะครับ ต้องมี Line ในมือถือก่อน แล้วก็ลงทะเบียนอีเมลไว้นะครับ เข้ามานี่เลย notify-bot.line.me นะครับ แล้วก็ /ts เข้าสู่ระบบนะครับ ต้องเข้าสู่ระบบ เพื่อไปสร้าง Account นะครับ ใน Line Notify แล้วก็ต้องเป็นเพื่อนกับ Line Notify ด้วยนะครับ ล็อกอินด้วยอีเมล แล้วก็ Password สิ่งสำคัญเลยที่ต้องมีก็คือเลขโทเก้นนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอน ย้อนกลับมาตรงนี้นะครับ ซึ่งเนื้อหาเนี่ยผมดูจากของเว็บคุณณัฐพลนะครับสิริกมลเนตรนะครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ เขาได้ทำรายละเอียดเอาไว้แล้วว่าเราต้องทำอะไรนะครับใน Line Notify นะครับ เริ่มต้นไปล็อกอินนะครับ เราทำตามเลยจากนั้นนะครับ ให้มาที่ My Page นะครับ หรือภาษาไทยนะครับ หน้าของฉันนะครับ จากนั้นจะมีปุ่มตรงนี้นะครับ generate token นะครับ generate token ให้เราคลิกไปเลยนะครับ เมื่อเราคลิกปุ่ม generate token ขึ้นมานะครับ เราต้องกำหนดชื่อตรงนี้ครับ ชื่อของ Line Notify ของเรานะครับ เมื่อจะส่งข้อมูลไปให้ใครชื่อนี้ก็จะปรากฏ เช่นทดสอบนะครับ แล้วเลือกว่าจะส่งมาให้ใครนะครับ คลิกที่ชื่อนะ จากนั้นกดปุ่ม generate ครับ เราก็จะได้เลขโทเก้นมานะครับ จากนั้นเรา Copy ไว้ เก็บไว้เลยนะครับมันที่เก็บไว้เลยในเบื้องต้นนะครับ เพื่อนำไปใช้ในการส่งข้อความหรือสติกเกอร์หรือรูปภาพให้กับบุคคลอื่นได้ หรือตัวเราเองได้นะครับ เมื่อเราได้นะครับ generate token ไปแล้วนะครับ ก็จะขึ้นมาว่า เราจะไปตั้งชื่อเป็นนะครับทดสอบนะครับ ส่งไปยังกลุ่ม Millionaire นะครับ คราวนี้มาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากออกโทเค็นแล้วนะครับ ในตัวอย่างของบทความนะครับ ที่คุณณัฐพลเขียนไว้นะครับ อันนี้เขาส่งข้อความด้วย PHP นะครับ PHP นะครับ จะเขียนประมาณนี้ ประมาณนี้มีอะไรมั่งนะครับ ก็ define line API แล้วก็ใส่ link API ไป โทเค็นนะครับไอตัวโทเค็นเมื่อกี้ที่เราได้มาก็ใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ข้อความที่จะส่ง มีการกำหนด method ก่อนนะครับ method เป็น post นะครับ แล้วก็ content type นะครับ ก็จะเป็น application นะครับ URL encode นะครับ ส่วนของ header ที่เติมเข้ามาอีกจะเป็นของ authorization นะครับ ตัว bearer เนี่ยก็ใส่ token นะครับ มาไว้ใส่สำหรับโทเค็นจากนั้นก็ส่งนะฮะโพสไป ถ้าการตอบกลับนะครับ response นะครับ status เป็น 200 ก็ถือว่าการส่งเรียบร้อยนะครับ ข้อความก็จะเข้าไปยังโทเค็นที่เราส่งไปนะครับ ก็คือส่งไปยังกลุ่มหรือบุคคลที่เรามีโทเค็นของเขาอยู่นะครับ อันนี้ก็จบกระบวนการของคร่าวๆคร่าวๆเลยเรื่องของ Line Notify กับการเขียนคำสั่งของ PHP เริ่มต้นเขียนโปรแกรมด้วย เดลไฟ นะครับ เริ่มต้นเขียนโปรแกรมด้วย เดลไฟ นะครับ สิ่งแรกที่เราต้องมีนะครับ component 3 ตัวนี้ นะครับ ID HTTP และตัวนี้เป็น IO นะครับ IO handle socket จริงๆคือมันคือ Open SSL นั่นเอง และอีกตัวหนึ่งเป็น HTTP in อีกตัวหนึ่งเป็น intercept นะครับ intercept จริงๆ intercept เท่าที่เดาดูก็น่าจะได้ทุกตัวมั้งฮะกำหนดยังไงกำหนดที่ OpenSSL นะครับนี่ให้มาลิงก์กับ intercept ตัวนี้ แล้วก็ตัว HTTP นะครับ ก็ไปลิงก์ IO handle ก็เป็น OpenSSL แล้วก็ intercept ก็เป็นตัวล่างนี้ แค่นี้จบกระบวนการนะครับ ในหน้าจอนี่มีอะไรองค์ประกอบอะไรบ้างมี edit ของ token message thumb image thumb image thumb ก็เป็นรูปเล็กๆ ส่วน image full ก็เป็นตัวภาพใหญ่ๆ เวลาเราดับเบิลคลิกใน Line ส่วนสติกเกอร์จะเป็น package ID แล้วก็ตามด้วย ID ส่วนด้านล่างจะเป็นตัวรับไฟล์ ก็คือเป็นไฟล์สำหรับจะส่งไฟล์จากเครื่องเราไปใน Line Notify เขียนโค้ดยังไง อันนี้แบบพื้นๆก่อน พื้นๆก่อนเลย มีแค่นี้ เดี๋ยวเพิ่งให้ความรู้ก่อน ก่อนอื่นเลยที่เราจะรู้อะไรก็ต้องเรียนรู้ก่อนตาม document คู่มือที่เขาให้มา Line Notify API นะครับ มีอะไรบ้าง มาดูเรื่องของการ Authenticate นะครับ การให้สิทธิ์นะครับ การให้สิทธิ์ การกำหนดสิทธิ์ Line Notify เนี่ยเขาออกแบบมา 2 แบบนะ แบบที่ 1 ก็คือด้านบน ไอ้ด้านบนเนี่ยก็คือเกิดจากการล็อกอินนะครับ User ไปล็อกอินนะครับ ผ่านแอปเรา User นะครับ ก็อาจจะมาใช้แอปเราหรือล็อกอินจากแอปเรานะครับ แล้วก็กดปุ่มป๊อปล็อกอินนะครับล็อกอินไป ผ่าน Line Login มาแล้ว Line Login ก็จะให้โค้ดมาตัวหนึ่งนะครับ เราก็เอาโค้ดนั้นนะไปร้องขอโทเก้นนะก็คือกระบวนการเมื่อกี้เลยก็คือเหมือนกับเราไปกดนั่นเอง แต่นี่ก็คือดูดีหน่อยนะครับ แต่ก็มีความยุ่งยากนะครับ อันที่2เนี่ยก็คืออย่างที่ทำเมื่อกี้รู้โทเก้นมาก็มาใส่คำสั่งก็ส่งไป ก็เกิดการส่งข้อความรูปภาพสติกเกอร์จบ มาดู API นะครับ API อันนี้เป็น get อันแรกนะครับ Authorize นะครับ ก็คือต้องผ่านกระบวนการล็อกอินมาก่อน อันนี้มองข้ามไปก่อนนะครับ Authorize ล็อกอินเสร็จ เอาโค้ดมาเรียกโทเก้นเพื่อจะได้ขอโทเก้นของผู้ใช้ท่านนั้นนะครับ ผ่านเราไม่ได้ใช้ ที่เราจะต้องเรียนรู้ศึกษาคือตัวนี้ notification นี่แหละนะครับ การแจ้งเตือนนี่ สิ่งแรกที่ต้องรู้เลยคือตัวนี้นะครับ notify notify ใน notify เนี่ย มีอะไรให้เรารู้บ้าง 1 1 method เป็น post 2 content type นะครับ ก็เนี่ยตามนี้ application นะครับ form URL encode หรือมีหรือด้วย multipart แล้วก็ form data นะครับ ส่วน header เสริมนะครับ ที่จะต้องเพิ่มเข้าไปก็เป็นเรื่องของ authorization นะครับ ให้ใส่ตัว bearer แล้วก็ตามด้วยโทเก้นที่เราจะส่งไปให้ใคร ต่อไปมาดูพารามิเตอร์นะครับพารามิเตอร์หมดนี่เลยพารามิเตอร์อ่านพารามิเตอร์ก็มี message นะครับ อันนี้คือจำเป็น require require คือต้องส่งทุกครั้ง ต้องส่งทุกครั้งเป็น string นะ100ตัวอักษร สูงสุดได้100ตัวอักษร image thumbnail นะครับ ไม่ต้องส่งก็ได้ เดี๋ยว option เนี่ยคือไม่ต้องส่งก็ได้นะคือเป็นลิงก์นะ เป็นลิงก์จะลิงก์จากจะเป็น HTTP หรือ HTTPS ก็ได้นะครับ ขนาดนี่จะใหญ่มาก ใหญ่มาก เดี๋ยวมันไม่โหลด Image Full Size นะครับ เหมือนกัน ใหญ่ได้สูงสุด 1,200 ผิด ใหญ่มาก 1024คูณ1024 นะครับ เป็น JPEG หรือเป็น PNG ก็ได้ พารามิเตอร์ต่อมาก็จะเป็น image file นะครับ เป็นไฟล์ image file นี่เป็นไฟล์นะครับ คือจะอัปโหลดไปที่ Line Server นะครับ จะอัปโหลดไป Line Server format ที่รองรับก็จะเป็น PNG แล้วก็ JPEG นะครับ ต่อมาเป็นสติกเกอร์แพ็กเกจ ID นะครับ ก็คือตามนี้เลยเขาจะมีสติกเกอร์ละ sticker list นะครับให้เราดูว่าแพ็กเกจนี้เบอร์อะไร แล้วก็มีแพ็กเกจอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ส่งคู่กันสติกเกอร์แพ็กเกจกับสติกเกอร์ ID คู่กัน Image Thumbnail กับ Image Full Size นี่คู่กันนะครับ ถ้า Parameter ครบเราก็ส่งไปโพสต์ไป สิ่งที่เซิร์ฟเวอร์จะตอบกลับมา สิ่งที่เซิร์ฟเวอร์จะส่งกลับมานะครับ ในส่วนหัวเนี่ยจะเป็น status กับ Content ซึ่งเป็นรูปแบบของ JSON นะครับ ส่วนตัว body นะครับ status ก็จะเป็นตัวเลขนะครับ 200 สำเร็จ 400 ไม่มีสิทธิ์นะครับ ไอ้ไม่มีสิทธิ์เนี่ยโทเก้นอาจจะผิดนะครับโทเก้นอาจจะผิด 401 invalid นะครับ อันนี้บอกว่าผิดเลย อันบนนี้อาจไม่มีสิทธิ์ก็อาจจะผิด หรือทำอะไรผิดรูปแบบสักอย่างหนึ่งนะครับ ถ้ามาเบอร์ 500 นี่ผิดอย่างรุนแรง แล้วก็จะมีmessage ข้อความ จบขบวนการ ย้อนกลับมาที่ เดลไฟ ในปุ่มที่กดส่ง notify เขียนว่าอะไร มีอยู่แค่นี้ source code ทั้งหมดมีอยู่แค่นี้ Copy แล้วส่งได้เลย 1 นะครับ ตามนี้เลยกำหนดได้ตามนี้เลยนะครับ http นะครับ request content type ดูตรงนี้นะ ดูตรง API เขานะทำตามเขาเลย content type นะครับ เป๊ะ copy มาเลย ไม่ต้องคิดมากนะครับ method เป็น post นะครับ ส่วน host เนี่ย ก็คือไปดูตรงนี่ตรงนี้เลย host ก็คือเซิร์ฟเวอร์นี่คือตรงนี้ copy มานะครับ ส่วนไอ้นี้ที่กำหนดใช้ SSL นะครับ ก็ตามนี้ ส่วน header ที่เพิ่มเติมเข้ามาเป็น authorization นะกำหนด bearer นี่แล้วก็ตามด้วย token นะไอ้ token ก็รับมันจะค่ามาจาก token ของ user ที่เราจะส่งมาให้เขานะครับ ส่วนอันนี้คือทำเล่นเป็นการต่อ string ง่ายๆ ตัวอย่างเช่นนะครับ query message เท่ากับนะแล้วมาดูเราใช้คำสั่ง http.post นะครับ จากนั้นก็เนี่ยลิงก์ของ API นะลิงก์ของ API หมดนี่เลย เป๊ะ เครื่องหมายคำถาม นะครับ และตามด้วย query ก็คือ message เท่ากับ edit text ก็คือข้อความตรงนี้ มาใส่ตรงนี้ แล้วก็ส่ง มี JSON string มาด้วย มันคืออะไร มันก็ เผื่อจะเอาไว้รับ นะครับ หรือจะส่งไป เราอาจจะส่ง ไอตัว squery เนี่ยไปไว้ในนี้ก็ได้นะครับ ใน JSON string แต่นี่ผมสร้างขึ้นมาเป็น ค่าว่างอะง่ายๆ ก็ส่งไป แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ก็ response อะไรกลับมา ก็จบแค่หน้าจอ มาดูการทำงาน ใส่ข้อความลงไป สวัสดี 24 4 2560 นะครับ กดปุ่ม notify นะครับ ก็ถูกส่งมา ตามนี้ง่ายๆ ไม่มีอะไร พอรู้แล้วก็ไม่มีอะไร แต่ตอนที่ไม่รู้ถามใครก็ไม่มีใครตอบ เป็นเรื่องปกติ นะครับ อันนี้ก็คือเป็น response นะครับ เป็น response นี่คือตรงนี้เอง response ตัวนี้มาใส่ใน นะครับ memo มาโผล่ตรงนี้ จบ มีแค่นี้เองง่ายๆ